สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ ราคาตัดเงินสดค่ะ สภาพขับขี่กันได้นะคะ ผ่อนได้ด้วยค่ะคันนี้นะคะ ไม่ได้มีแต่ราคาตัดนะคะทุกท่าน ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนให้พร้อมค่ะ Nissan Navara Cab 2.5 เกียร์ธรรมดารถปี 09 ค่ะ ราคาเงินสด 189,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนได้เดือนละ 5,000 กว่าบาท 48 งวดนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ รถสวยประหยัดน้ำมัน เครื่อง 2,500 cc ดีเซลค่ะทุกท่าน รถพร้อมขับพร้อมใช้ได้เลยนะคะ สีดำตามอายุนะคะ ฟรีดาวน์จัดได้เต็มค่ะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ออกกันได้ทุกอาชีพค่ะ สนใจปรึกษาเพิ่มเติมหรือนัดชมรถท่านติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป หรือจะแอดตามเบอร์ไลน์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายค่ะ คุยเจรจากันโดยตรงเพื่อจะได้ข้อมูลที่ชัดเจน และควรเดินทางไปดูก่อนตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าท่านจะซื้อสดหรือว่าต้องการผ่อนค่ะ อยากแนะนำให้ไปดูตัวรถก่อนนะคะ แอดมินขอนำเสนอกันไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ